ก็สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนช่องและติดตามรับชมจนมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ
ตอนคลิปที่แล้วหลังจากที่การต่อสู้ด้วยดาบอันดุเดือดได้บังเกิดขึ้น และการต่อสู้ก็ดำเนินต่อไปผลพวงของการต่อสู้ความเร็วสูงพิเศษห้องโถงผู้ชมก็ได้ถูกทำลายอย่างถึงที่สุดขีดจำกัดที่เลวร้ายที่สุดวงแหวนเวทมนต์เคลื่อนย้ายจึงได้ถูกทำลาย แม้ว่าวงแหวนเวทมนต์นั้นจะทำมาจากมาจิตตินและมีความทนทานอย่างยิ่งแต่คลื่นพลังของเลออนก็สามารถทำลายมันได้มันใช้ไม่ได้แล้วไม่เพียงแต่เธอจะหลบหนีไม่พ้นแต่ริมุรุและคนอื่นๆก็ไม่สามารถมาที่นี่ได้ซิลเวียก็ได้รู้สึกเสียใจกับตนเองแต่เลออนก็ไม่ใช่คนที่เธอจะสามารถต่อสู้ได้ในขณะที่ปกป้องบางสิ่งบางอย่างดังนั้นเธอจึงได้ยอมแพ้ อัลโรสและคอเด้ก็ไม่สามารถช่วยเหลือซิลเวียได้เช่นกันและทั้งสองคนก็ได้พูดว่าอะช่างเป็นการต่อสู้ที่น่าสยดสยองฉันมองไม่เห็นด้วยซ้ำและฉันก็ไม่สามารถบอกได้ด้วยตาของฉันเองว่าใครเป็นผู้นำและอีกคนก็พูดว่าอย่ากังวลไปฉันรู้ว่ามันจะฟังดูแปลกๆแต่ฉันก็เหมือนกันท่านคอเด้ข้าคิดว่าข้าตามทันท่านเลออนตัวจริงได้แต่ก็ดูเหมือนว่าข้าจะหยิ่งยโส พอนี้เช่นนั้นคอเด้ก็พูดว่าหืมนั่นก็เป็นความจริงแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของซิลเวียแต่พวกเขาก็รู้ว่าเธอไม่ใช่คนธรรมดาอย่างไรก็ตามเมื่อพวกเขาเห็นว่าซิลเวียมีพลังมากกว่าที่พวกเขาคิดพวกเขาก็อดไม่ได้ที่จะประหลาดใจเช่นเดียวกันและต่อมาเทียและฟุตแมนก็ได้พูดว่าโอ้มนุษย์ผู้ชายเลออนคนนั้นแข็งแกร่งยิ่งกว่าที่ข้าคิดเอาไว้เสียอีก โอ้โห มันจะยากเกินไปที่จะขัดขวางการต่อสู้นั่นและเราก็จะทำอะไรได้ล่ะ ใช่ใช่งั้นเราก็แค่ต้องตามล่าลูกปลาเล็กปลาน้อยทั้งสองตัวปรับมือกันจากนั้นทั้งสองคนก็ได้หันไปมองที่อัลโรสและคอเด้และคอเด้และอัลโรสก็ได้พูดว่าให้ตายสิพวกเขาเล็งมาที่พวกเราแล้วต่อด้วยอัลโรสแม้ว่ามันจะเป็นอย่างนั้นก็ตามเพียงหนึ่งเดียวมาแสดงให้พวกเขาเห็นถึงความภาคภูมิใจของอัศวิน มันคือการฆ่าตัวตายอย่างไรก็ตามมันก็เป็นสิ่งเดียวที่เราทำได้ที่นี่อัลโรสและคอเด้ก็ตัดสินใจในฐานะผู้นำและเป็นผู้สอนอัศวินเวทมนต์ที่ภาคภูมิใจ พวกเขาได้ตัดสินเกี่ยวกับสถานที่ตายของพวกเขาชีวิตของพวกเขาก็ตกอยู่ในอันตรายอย่างร้ายแรงแต่ทันใดนั้นก็ได้มีเสียงดังขึ้น ถอยกลับมาเทียฟุตแมน มันเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่คางาลีได้รู้สึกตัวได้ทันเวลา และคอเด้และอัลโรสจึงได้โชคดีรอดพ้นมาจากวิกฤต เฟเวที่เห็นคางาลีได้สติกลับคืนมาเขาก็ได้รู้สึกสับสนเล็กน้อย มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดเรื่องที่น่าเหลือเชื่อขึ้นต่อหน้าต่อตาเขา เป็นเวลาหลายหมื่นปีที่แผนการของเขาไม่เคยผิดพลาด แต่ช่วงหลังๆนี่ทุกอย่างมันก็ได้พังทลายลง ทุกอย่างก็ได้เริ่มต้นขึ้นด้วยความผิดพลาดของคอนู การสูญเสียกองทัพเป็นสิ่งที่คิดไม่ถึง ประตูนรกที่นำไปสู่โลกที่เป็นปัญหาถูกปิดแล้ว และรายละเอียดก็ยังไม่ทราบ สิ่งที่น่าตกใจต่อไปก็คือ การกลับมาของเวอร์กิน เมื่อถูกเนรเทศไปยังอีกฟากหนึ่งของโลก เวอร์กินก็ควรจะถูกทิ้งเอาไว้ให้สูญหายในโลกหน้า อย่างไรก็ตามเธอก็ได้กลับมายังคาร์ดินัลเวิลด์และยิ่งไปกว่านั้นได้ทำลายล้างคอนูอย่างสมบูรณ์ และมันก็เป็นเหตุการณ์ที่คิดไม่ถึง อย่างไรก็ตามเขาก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะต้องยอมรับว่ามันเป็นเรื่องจริง และนั่นก็คือเหตุผลที่คราวนี้เขาวางแผนการสำหรับสถานการณ์ที่สมบูรณ์แบบ และพวกเขาก็อยู่ที่นี่ โยกิไม่เพียงแต่ซึ่งควรจะอยู่ภายใต้การครอบงำทั้งหมดของเขาเท่านั้น แต่ก็ได้รับอิสรภาพกลับคืนมา แต่แม้กระทั่งคางาลีซึ่งได้รับทักษะเทวทูตก็ยังสัมผัสได้ถึงความรู้สึกของเธอ และคอนูก็ได้พูดว่า นี่เจ้าทำอะไรลงไป เจ้ารอดมาจากการปกครองของเลกาเลียโดมิเนียนได้อย่างไร เฟเวก็ได้ถามโยกิด้วยน้ำเสียงที่ฟังดูเหมือนว่ามาจากขุมนรก และเขาก็ไม่ได้คาดหวังคำตอบ แต่โยกิเขาก็ได้ยิ้มแย่ แล้วก็ได้ตอบอย่างกวนๆ ตามกิริยามารยาทโยกิก็พูดว่า ง่ายๆ ฉันก็เป็นอัจฉริยะ และก็รู้สึกว่าสิ่งที่ เลกาเลียโดมิเนียนนี้มันเป็นอันตราย ดังนั้นฉันจึงได้แทนที่ด้วยเจตจำนงแปลกๆที่เติบโตขึ้นในตัวของฉัน และเฟเวก็พูดว่าเจ้าจะว่าเจตจำนงประหลาดไหมล่ะ และโยกิก็ตอบว่าอ้าอาจจะเป็นเพียงแค่อัตราของทักษะขั้นสูงสุดราชาแห่งโลคะที่ฉันได้รับมาหรือว่าสัญชาตญาณของความโลภก็คือสิ่งที่ฉันได้มาจากมาริอาเบล มันน้อยเกินไปและมันก็น่าขนลุกและฉันก็ไม่เคยไว้ใจ จอมโลภจอมมารทั้งๆที่เขาใช้มันมามากมายแล้ว ความระหวาดระแวงนี้ก็น่าจะเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมโยกิถึงเป็นโยกิ และโยกิก็พูดอีกว่าฉันลำบากมาก โยกิก็ได้พูดต่อ ฉันก็สังเกตเห็นอีโก้ของราชาผู้คลั่งไคล้เมมอน ที่ถูกครอบงำและพบว่ามันทำงานอย่างไร มันใช้เวลานานกว่าที่ฉันคาดไว้ แต่ก็ดูเหมือนว่าฉันจะทำถูกในเวลาที่แย่ที่สุด ดังนั้นตัวคุณฉันก็ต้องขอโทษด้วย โยกิที่พูดอย่างนั้นเขาก็ได้กระพริบตาให้กับลาพาและคนอื่นๆ ทั้งหมดที่นี่และมันก็เป็นกลอุบายของโยกิที่กำลังเฝ้ามองสังเกตการสถานการณ์ ในขณะที่เขาถูกหลอกและได้ข้อสรุปว่าเขาไม่สามารถเอาชนะเฟลเวได้แน่นอนอนาคตก็เป็นเรื่องที่แตกต่าง และเขาก็เชื่อว่าหากเขาแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆในที่สุดเขาก็จะสามารถต่อสู้กับเฟลเวได้ในสักวันหนึ่งและเหตุผลก็คือโยกิอัตราการเติบโตของโยกินั้นมันไม่ธรรมดา แม้ว่าจะไม่ได้ผิดปกติเท่ากับของริโมโรก็ตาม ดังนั้นเขาจึงเริ่มก่อกวนสิ่งต่างๆ มันก็ยังคงประสบความสำเร็จอย่างมาก ถ้าเขาสามารถโน้มน้าวใจให้เฟลเวและคนอื่นๆ หรือว่าเขามีเวลามากพอที่จะทำให้พวกเขาล่าถอยในกรณีที่เลวร้ายที่สุด อย่างน้อยเขาก็ต้องการจะซื้อเวลาจนกว่าที่ริโมโรและคนอื่นๆจะมาสนับสนุนเขา และเขาก็คิดว่าเขาก็สามารถบรรลุเป้าหมายนั้นได้ โดยการสนทนาต่อไปกับเฟลเว และเฟลเวก็ไม่พอใจกับทัศนคติของโยกิ แต่ความคิดของเขาก็ได้สงบลง และเขาก็ตัดสินความถูกต้องด้วยคำพูดของโยกิ และก็เห็นว่าคำพูดเหล่านั้นมันไม่ได้โกหก และต่อมาเฟลเวก็พูดว่านี่เจ้าก็เคยเห็นทักษะของท่านมิคาเอลแล้วใช่ไหม ไม่มีทางที่มนุษย์ธรรมดาจะทำลายสิ่งนั้นได้ และมันก็อันตราย และเฟลเวก็คิดในใจว่าผู้ชายคนนี้อันตรายเกินไป เฟลเวก็ได้หรี่ตาลงและระบุว่าโยกิเป็นศัตรูของเขา และนั่นก็คือเหตุผลที่เขาได้ตัดสินใจได้เปิดเผยไพ่ในมือที่ซ่อนอยู่ และต่อมาเฟลเวก็พูดว่า ฉันก็อยากจะเก็บมันเอาไว้จนถึงวินาทีสุดท้าย แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากฉันจะต้องจัดการกับโยกิที่นี่และตอนนี้ แทนที่จะปล่อยให้พวกเขารู้ว่าคนทรยศกำลังจะทำอะไรอยู่ เฟลเวมองว่าโยกิเป็นศัตรูตัวอันตราย แน่นอนว่าไม่ใช่เพราะว่าเขากระวนกระวายใจ และเขาก็ไม่สามารถทนต่อทักษะการขโมยทักษะของโยกิจากราชาแห่งความโลภเมมอนได้ หากสิ่งนี้ไม่ถูกตรวจสอบไม่เพียงแต่เลออนเท่านั้น แต่คนอื่นๆก็อาจจะเป็นอิสระจากการครอบงำของคิงมิคาเอลด้วย และต่อมาฟิลเวก็ได้พูดว่า ตอนนี้เขาได้เปิดใช้งานสุดยอดการปกครองแล้ว ความไว้วางใจระหว่างพวกเขาก็เท่ากับสูญเสีย ดังนั้นแม้ว่าจะมีความเป็นไปได้เล็กน้อย เขาก็ถือว่ามันเป็นความเสี่ยงที่จะรับไม่ได้ และต่อมาพวกยูกิก็พูดว่าฉันคิดว่า เป็นหัวหน้าแล้ว คุณก็เป็นคนที่ไม่สามารถล้มได้ อืม ไม่จริง ได้สิ เกือบจะเหมือนว่าพวกเราจะชนะแล้ว โฮ่โฮ่ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ฉันก็แน่ใจว่าเราจะได้เปรียบแล้ว นั่นก็เป็นคำพูดที่เกินจริงเล็กน้อย แต่ฉันก็คิดว่าตอนนี้เราก็มีพื้นที่เบาะรองนั่งแล้ว เฟเวก็ได้จ้องไปที่กลุ่มของโยกิและสายตาที่เหยียดหยาม เฟเวียที่เห็นสถานการณ์ก็ได้พูดว่า นี่นาย ฉันต้องถามนาย ช่วยเอาทักษะของเลออนคุงไปด้วยได้ไหม ซิเวียและเลออนผู้ต่อสู้กันด้วยดาบ โดยไม่ได้คำนึงถึงสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป ได้หยุดอยู่ครู่หนึ่งและแยกตัวออกจากกัน ในการใช้โอกาสนี้ซิเวียก็ได้ถามโยกิ แม้ว่าพวกเขาจะไม่มีเวลาทักทายกัน โยกิก็ได้ตอบด้วยรอยยิ้มที่เป็นมิตร โยกิก็ตอบว่า น่าเสียดาย และฉันก็ทำอะไรไม่ได้ในตอนนี้ ฉันไม่มีความหรูหราที่จะรับ ณ ตอนนี้โยกิเขาไม่มีความโลภที่เพียงพอที่จะขโมยทักษะของเลออน แล้วเมื่อซีเวียได้ยินเช่นนั้นก็พูดว่า อะ แย่จัง ฉันจะปล่อยคุณไป แต่อย่าหวังว่าจะให้ฉันช่วยคุณ ตกลงไหม พอเช่นนั้นโยกิก็ตอบว่า คุณได้รับมันระหว่างนี้ เธอควรจะดูแลเลออน พอในเช่นนั้นซีเวียก็ตอบว่า เข้าใจแล้ว ฉันจะแสดงให้เขาได้เห็นว่าฉันจริงจังแค่ไหน ในฐานะอาจารย์ของเขา ซีเวียก็ได้พูดและเริ่มต้นการต่อสู้ด้วยดาบกับเลออนอีกครั้ง และโยกิก็ได้มุ่งความสนใจไปที่เฟียเวทั้งหมด โดยที่รู้ว่าเขาไม่สามารถพึ่งพาซีเวียได้ สิ่งที่โยกิพูดก่อนหน้านี้เกี่ยวกับการไม่สามารถจัดการกับทักษะนั้นก็เป็นความจริง โยกิคนปัจจุบันเพิ่งจะปล้น Domination King เมลคิเซเดก จากคางาลีจึงไม่มีทางที่เขาจะถอดทักษะอื่นออกไปก่อนที่เขาจะวิเคราะห์เสร็จที่สำคัญกว่านั้น มันก็มีความแตกต่างระหว่างทักษะที่สร้างขึ้นเองและทักษะที่ได้รับมา ในกรณีของคางาลีเนื่องจากว่าทักษะที่ได้มอบให้กับเธอนั้น มันจึงไม่มีความเสถียรและสามารถขโมยได้ง่ายกว่า มีความเป็นไปได้สูงที่ทักษะที่หยั่งรากอยู่ในตัวเอง จะไม่สามารถทำได้ แม้ว่าโยกิจะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ก็ตาม กับเลออนคนปัจจุบันซึ่งอัตราถูกบิดเบี้ยว มันก็อาจจะมีโอกาส แต่ว่าไม่ว่าในกรณีใดมันก็เป็นไปไม่ได้สำหรับตอนนี้ ถ้าเขาอธิบายแบบนั้นมันก็จะทำให้เขาเสียเปรียบ ดังนั้นโยกิจึงสับสนกับคำพูดของเขาในตอนท้าย ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดศัตรูจะไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะต้องสงสัยในคำพูดของโยกิ และโยกิก็คิดในใจ ถ้าเป็นเขาเขาจะไม่เชื่อในคำพูดของศัตรู กล่าวอีกในหนึ่งแม้ว่าโยกิจะบอกว่าเขาทำไม่ได้ เฟเวก็จะไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะต้องทำราวกับว่ามันยังมีโอกาสที่จะสูญเสียทักษะของเขา นั่นคือกลยุทธ์วิธีของโยกิในการพูดเกินจริง ตอนนี้ศัตรูก็ไม่สามารถเคลื่อนไหวอย่างประมาทได้ หากทางการดำเนินต่อไป เป้าหมายชัยชนะทางยุทธวิธีก็จะเสร็จสมบูรณ์ อย่างไรก็ตามณจุดนี้เองที่เฟลเวก็ได้เริ่มหัวเราะ เฮ้อเฮ้อเสียใจด้วยยังไงฉันก็จะจัดการกับนายที่นี่ให้ได้ เมื่อได้ยินเสียงที่เยือกเย็นนั่นยูกิก็ได้ตระหนักว่าแผนการของเขาผิดไป และยูกิก็คิดว่าฉันกวนสิ่งต่างๆมากเกินไปหรือเปล่า ไม่แม้ว่าเขาจะจริงจังที่นี่ เราก็ควรจะสามารถต่อต้านมันได้ แม้ว่าเขาจะรับมันด้วยตัวคนเดียวไม่ได้ แต่ก็มีห้าคนที่อยู่ที่นี่ซิลเวียก็ควบคุมเลออนได้ ดังนั้นโยกิและคนอื่นๆก็สามารถจะต่อสู้กับเฟลเวได้ อย่างไรก็ตาม การคำนวณผิดพลาดครั้งใหญ่ก็ได้เกิดขึ้นที่นี่ ทำการ์ดไพ่ตายของเฟลเวจึงได้เข้าร่วมเล่นในแบบที่โยกิไม่เคยคิดมาก่อน เฟลเวก็พูดว่าฆ่าเด็กนั่นซะตื่นขึ้นเถอะจาฮิว เฟลเวก็ได้ออกคำสั่งและโยกิก็ไม่สามารถอ่านความตั้งใจของเขาได้ เลออนก็มีซิลเวียอยู่เต็มมือ ดังนั้นเขาจึงไม่สามารถปฏิบัติตามคำสั่งได้ ถ้ามีใครย้ายก็คงจะเป็นเฟลเวเอง อะไรคือความลังเลชั่วครู่หนึ่งที่เปิดเผย ผลลัพธ์ก่อนที่มันจะให้คำตอบได้ และต่อมาก็ได้มีเสียงบุคคลหนึ่งมาปรากฏอยู่ที่ด้านหลังของยูกิพูดว่า คุณติดต่อหาฉันเหรอเฟลเว และฉันก็เป็นหนี้คุณ แต่การถูกปฏิบัติแบบนี้ตลอดเวลามันก็ไม่ใช่เรื่องดี อาการที่รู้สึกเจ็บที่หน้าอกของโยกิมันมีเสียงเกิดขึ้นไปถึงหูของโยกิ และโยกิก็ได้กระอักเลือดออกมา และเมื่อเขามองลงไปที่หน้าอกของเขา เขาก็เห็นว่าแขนที่น่าสะพรึงกลัวก็ได้ทะลุหน้าอกของเขา คางาริที่เห็นเช่นนั้นก็ได้พูดว่าฟุตแมนทำอะไรนะคางาริก็ได้ตะโกนและฟุตแมนก็ได้หันไปมองตามเสียงของเธอ และเขาก็ได้ดึงแขนออกจากหน้าอกของโยกิและเขาก็ได้เยาะเย้ยและอย่างชั่วร้ายและเขาก็ได้ตอบกลับไปหุบป่าคาซาเลม เจ้ากำลังทำอะไรทิ้งชื่อและรูปลักษณะที่ข้าให้กับเจ้าทิ้งไป การปรากฏตัวที่ชั่วร้ายนั่นก็เพิ่มขึ้นมากกว่าเมื่อก่อนมาก และโยกิก็พูดว่า <coughs> นี่มัน โยกิก็พึมพำและเขาก็ได้ทรุดตัวคุกเข่าลง ในฐานะนักบุญโยกิก็สามารถควบคุมได้อย่างสมบูรณ์ ในการหยุดการไหลเวียนของเลือดตามความประสงค์ของเขาเอง แต่ความเสียหายที่เขาได้รับนั่นมันก็ไม่เบา คนธรรมดาก็จะตายในทันที แต่สิ่งมีชีวิตทางจิตวิญญาณนั่นมันก็เป็นเหตุผลที่เขา และฟุตแมนก็พูดว่า ฮึม แกก็ยังมีชีวิตอยู่ ไอ้ขยะหัวแข็งอย่ามากวนฉันอีก ฟุตแมนก็พูดอย่างนั้นและเตะยูกิที่กำลังจะตายออกไป แรงพิฆาตของการเตะของฟุตแมนก็มีพลังทำลายล้าง ที่จะหยุดยูกิด้วยการเป่าเพียงแค่ครั้งเดียว และยูกิก็ได้ตะโกนด้วยความเจ็บปวด และคาลีและเทียก็ได้ตะโกนท่านโยกิ คางาลีและเทียก็ได้รีบไปช่วยโยกิและลาพาก็ได้ยืนอยู่ตรงหน้าของฟูดแมนลาพาก็พูดว่าเจ้าเป็นใครกันพอเช่นนั้นฟูดแมนก็พูดว่าฉันเป็นใครหืมแกขยะชั้นต่ำอะไรเนี่ยนี่เจ้าไม่รู้จักแม้แต่กระทั่งจอมเวทผู้ยิ่งใหญ่คนนี้เลยเหรอ ใช่แล้วผู้ชายคนนั้นไม่ใช่ฟุตแมนผู้ที่อ้างตนว่าเป็นจอมเวทผู้ที่ยิ่งใหญ่หรือที่รู้จักกันในชื่อจาฮิลพอได้ยินเช่นนั้น ซิเวียก็ได้พูดว่าจอมเวทผู้ยิ่งใหญ่ใช่จาฮิลหรือเปล่าในขณะที่จดจ่ออยู่กับเลออน ซิเวียก็ยังคงรักษามุมมองวงกว้างๆและวิเคราะห์สถานการณ์การต่อสู้โดยธรรมชาติแล้วเธอก็ยังคงตั้งใจฟังบทสนทนาการตอบโต้กับคำพูดว่า จอมเวทผู้ยิ่งใหญ่ด้วย และจาฮิลก็ได้พูดว่างั้นเหรอเธอก็คือซิลเวียเหรอจริงสิฉันมีชื่อว่าจาฮิล จากคำประกาศของจาฮิลทั่วทั้งสถานที่ก็ได้เกิดความตึงเครียดคางาลีก็ได้หน้าซีดและซิลเวียก็ทำหน้าบึ้ง คางาลีซึ่งเป็นลูกสาวของจาฮิล และซิลเวียก็รู้จักกันมาเป็นเวลานานในฐานะไฮเอลที่สร้างขึ้นมาโดยบรรพบุรุษแม้ว่าพวกเขาจะไม่ชอบกันและแยกทางกันแต่ว่าพวกเขาก็เคารพในความสามารถของกันและกันอย่างสูงและคอยดูแลซึ่งกันและกันเมื่อรู้สึกถึงความชั่วร้ายของจาฮิลทั้งสองคนจึงได้เข้าใจว่าการฟื้นคืนชีพของพระองค์จะเลวร้ายที่สุดในบรรดาความชั่วร้ายทั้งหมดและนั่นก็คือไพ่ตายของเฟลเว ในดินแดนหลังจากการอาละวาดของแม่ริมเซลเวก็ได้ออกตามหาจาฮิลที่สูญเสียร่างกายและกลายเป็นวิญญาณเร่ร่อนและเขาก็ได้ปกป้องจาฮิล ซึ่งก็ยังคงหนีไม่พ้นจากการสูญพันธุ์หากไม่มีเฟลเวและปล่อยให้จาฮิลหลับไปเป็นเวลานานในขณะที่ ร้อยโทคอนโดที่กำลังควบคุมจอมมารเคแมนและเฟลเวก็ได้ฝังดวงวิญญาณของจาฮิล ไว้ในกองกำลังทหารของเขาและเขาก็คิดว่า เคแมนที่มีอัตตาและสติปัญญาที่อ่อนแอก็อาจจะถูกอำนาจของจาฮิลครอบงำได้แผนการของเขาก็ประสบความสำเร็จและจาฮิลก็ค่อยๆบุกเข้าไปในร่างกายของทหารราบอย่างฟุตแมนในตอนแรกเขาก็เพียงแค่ส่งข้อมูลไปยังเฟลเว แต่ในที่สุดสมดุลของพลังก็กลับกันเมื่อเขาอาศัยอยู่ในเซราฟิมและจาฮิลก็สามารถควบคุมอย่างเต็มที่สิ่งที่เหลืออยู่ก็คือการตื่นขึ้นมาและสัญญาณของเฟลเวเฟลเวซึ่งตั้งใจที่จะปลุกเขาในช่วงเวลาที่มีประสิทธิภาพสูงสุดและตัดสินใจว่าตอนนี้ก็ถึงเวลานั้นแล้วและต่อมาเฟลเวก็ได้พูดว่ามาเถอะจาฮิลใช้พลังที่เราให้มา และฆ่าพวกมันให้หมด เพราะฉะนั้นจาฮิลก็พูดว่าต้องกำจัดเครื่องมือที่ไร้ประโยชน์ เฟียวเวก็ได้ออกคำสั่งจาฮิลก็พร้อมด้วยเหล่าเซราฟิมได้รับราชาแห่งการกุศลลาเกียวที่มิคาเอลได้นำมาจากเวอร์กินและเขาก็เอามันมาเพื่อตนเองโดยเป็นเจ้าของของ Ultimate Skill Blade King และต่อมาจาฮิลก็ได้หัวเราะและพูดว่า ข้ารอเวลานี้มานานในที่สุดข้าก็สามารถใช้พลังนี้ได้อย่างเต็มที่จาฮิลก็ได้หัวเราะอย่างชั่วร้ายร่างใหญ่ของฟูดแมนถูกไฟลุกท่วมและเขาก็ได้กลายเป็นจักรพรรดิแห่งเปลวไฟที่ทำลายล้างทุกสิ่งที่เขาสัมผัสจาฮิลก็สามารถควบคุมไฟได้ตามที่ต้องการและปลดปล่อยพลังที่ชั่วร้ายออกมาหน้ากากแห่งความโกรธของฟูดแมนก็ได้แตกสลายและใบหน้าที่ปรากฏก็น่าเกลียดและบิดเบี้ยวราวกับเป็นตัวแทนของหัวใจของความชั่วร้ายและในตอนนั้นคางาลิก็พูดว่าฟูดแมนเอาเพื่อนของฉันคืนมาคางาลิก็ได้ตะโกนแต่เสียงที่เศร้าโศกของเธอก็ทำให้จาฮิวพอใจเท่านั้นเพราะฉะนั้นจาฮิวก็หัวเราะและพูดว่า เธออ่อนแอมากและฉันก็อยากจะตีเธอให้ดีๆแต่มันก็แย่เกินไปและฉันก็อยู่ภายใต้คำสั่งของท่านเฟียวเว และให้ข้ายกโทษให้ฉันด้วยนะไอ้โง่ จาฮิวจึงได้ขว้างลูกบอลไฟไปใส่คางาลี และแม้ว่ามันจะไม่ได้ทรงพลังเท่ากับของเวอร์กินแต่ไฟของจาฮิวก็ยังคงทรงพลังอยู่ดี หากโดนความร้อนนั่นวัตถุใดๆก็คงจะถูกมอดไหม้ไปในทันที ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้ได้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ก็ต้องขอแจ้งไว้ก่อนนะครับว่าถ้าจบเล่มนี้แล้วผมจะกลับไปทำเล่มที่สิบสี่ใหม่นะครับเนื่องจากว่าเล่มที่สิบสี่มันออกมาแล้ว